ชาวนาผสมดินเตรียมปลูกต้นฝรั่งกัน
ฝรั่งที่ตอนนะ
ฝรั่งที่ตอนใช่ไหมชาวนา
ตอน ตอนก็จะเอามาใส่เนี่ยผสมดินเตรียมไว้ก่อน
อืม ผสมดินเตรียมไว้ก่อนเนาะ
มาได้สัก ห้าสิบต้นก่อนเป็นยังดี
อืม เอาผสมให้ดินเข้ากันชาวนา
อืม เหมือนผสมปูนเลยเนาะกระบะปูน
เหมือนผสมปูนเลยเนาะ <laughs> ชาวนาลงทุนมากเลยเอากระบะปูนมาผสม
กระบะปูน ลงทุนซื้อซื้อซื้อกระบะปูนมาเพื่อผสมอันนี้โดยตรงเลยนะ
ใช่เหรอ
<laughs>
จริงเหรอชาวนา
ลงทุนเนี่ยลงทุน
ลงทุนมากเนาะ
ไอ้เรื่อง
ไปเรื่อยๆผสมไปเรื่อยๆให้ดินมันเข้ากันกับปุ๋ยเนาะ
อืมพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ปลูกน่าจะได้ปลูก
เอาผสมไป
วันนี้ก็น่าจะตัด ตัดแล้วก็
ผสมเสร็จก็เดี๋ยวค่อยไปตัด
เสียบ
ตัดต้นฝรั่งเอามา
เดี๋ยวกัน
แช่น้ำ
เด็ก ให้เด็กๆกรอก กรอกปุ๋ย
ผสมให้ดินเข้ากันก่อนชาวนา ชาวนาผสมเหมือนผสมปูนเลย
อืม แต่ก่อนทำอะไรกิน
อืม
ก็สร้างหรือเปล่าไม่รู้ ปูนครับสมอย่างนี้แหละ
ผสมให้เข้ากันก่อนเนาะ
อืม สมให้ปุ๋ยอ่ะปุ๋ยปุ๋ยขี้หมู
ให้ปุ๋ยมัน มันเข้ากับดินก่อน
อืมไม่งั้นมันร้อนจัด ให้มันเย็นให้มันคลายก่อน เดี๋ยวจะเอาขี้วัวมาใส่สักหน่อย ที่บ้านก็มีขี้หมูขี้วัวมีทุกอย่างนะครับ
มีทุกอย่างใช่ไหม
มีทุกอย่างแล้ว ประหยัดต้นทุนไม่ต้องซื้อ
ประหยัดต้นทุนเนาะ ผสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เข้ากัน